ตงตงอวยพรวันเกิดสมรัก พรั่งพรูความในใจ จากอดีตพี่ชายกลายเป็นพ่อในวันนี้ทำเอาแฟนคลับครอบครัวคำสิงห์แฟมิลี่ถึงกับใจฟูไปตามๆกันสำหรับโมเมนต์ความน่ารัก ระหว่างพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรกับอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกวัย 49 ปี สมรักคำสิงห์ซึ่งมีสถานะพิเศษเป็นถึงคุณพ่อหวานใจคนสวยเบสรักวนีโดยความน่ารักที่ทำให้แฟนๆต้องเผลอยิ้มจนแก้มปริในครั้งนี้ เป็นเพราะโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิด ที่ถ่ายทอดออกมาจากหัวใจของพระเอกหนุ่มซึ่งมีเนื้อหาเป็นการกล่าวถึงความรู้สึกรัก และเคารพที่มีต่อสมรักคำสิงห์นับตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จัก จนถึงวันที่ตนเองได้รับการต้อนรับ เปรียบเสมือนลูกชายหนึ่งคนของครอบครัว พร้อมกันนั้นตงตงกฤษกรยังได้แนบภาพถ่ายน่ารักน่ารักจากบรรยากาศงานวันคล้ายวันเกิด ซึ่งจัดขึ้นแบบเล็กๆ ภายในละแวกบ้าน ให้แฟนๆได้ชื่นชมกันอีกด้วย สุขสันต์วันเกิดนะครับ ผมขอให้พ่อมีความสุขมากๆ และขอให้พ่อเป็นพ่อที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณที่ให้โอกาสคนอย่างผม ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคำสิงห์ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน ผมยังจำได้ ผมยังเรียกพ่อว่าพี่สมรักอยู่เลย เวลาผ่านไป ผมก็ยังไม่กล้าเรียกพ่อสักที จนพ่อบอกว่าอย่าเรียกพี่ให้เรียกพ่อ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณนะครับ ที่เอ็นดูผม และคอยนึกถึงผมเสมอ และน่ารักกับผมเหมือนผมเป็นลูกชายแท้ๆคนหนึ่งผมอยากให้พ่อรู้เอาไว้ ไม่ว่าวันข้างหน้าพ่อจะเจอกับอะไร หรือคนในครอบครัวคำสิงห์จะเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม ผู้ชายคนนี้จะอยู่ข้างๆพ่อ จะอยู่ข้างๆครอบครัวคำสิงห์และเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ขนาดวันเกิดตัวเองก็ยังใส่เสื้อผมไม่ยอมถอด @seasonal.bkk ทุกคนบอกให้เปลี่ยนก็ไม่ยอม จะใส่ตัวนี้ไปงานวันเกิดตัวเองให้ได้ ขอบคุณจริงๆครับ รักพ่อนะครับ #ไม่ได้โม้ ขอขอบคุณภาพตงตง_the star 12 สมรักคำสิงห์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ